แล้วนะครับท่านใดมาแล้วได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับมาแล้วได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปั่นจักรยานข้างนอกไป
อ่าท่านใดมาแล้วได้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่ะสำหรับเลขก่อนดังนะครับตามนี้เลย ก่อนดังรัฐบาลใครไม่ทันแคปเลยนะครับ ก่อนดังรัฐบาลใครไม่ทันแคปเลยนะ ก่อนดังรัฐบาลนะครับสามสอง แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่าง เข้ากลุ่มฟรีได้เลย นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ่าสวัสดีคุณสำรวยครับสวัสดีจ้ะ แล้วก็นะครับสำหรับเลขตัวเปิดมีใครไม่ทันไหม เลขก่อนดังพร้อมกับเลขตัวเปิดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพูดแบบรวมๆเลย รัฐบาลงวดนี้ ฟันสอง รัฐบาลงวดนี้ฟันสองนะครับใครชอบเลขสองอ่ะพิมพ์ขึ้นมาได้ สวัสดีคุณพยอม ใครชอบสองพิมพ์ขึ้นมาครับ ใครชอบสองพิมพ์ขึ้นมาครับ ใครชอบเลขสองพิมพ์ขึ้นมาสวัสดีคุณใจแย้มนะครับ คุณใจแย้มประโคม อ่าคุณใจแย้มประโคนนะครับสวัสดีครับสาวพันปีคุณระมนสวัสดีครับ ฟันสองนะต่อไปเราไปดูเลขสามตัวกันทีนี้ อันนี้คือเจ้าของงานเลยทีนี้ ต่อไปคือเจ้าของงานนะครับ ต่อไปคือเลขเจ้าของงานทีนี้ อ่า ตัวเปิดเลขอะไร นี่ใครจำได้ปะ ผมว่า น่าจะมีคนจำได้แหละ ตัวเปิดน่าจะมีคนจำได้แหละเลขสองเหมือนกันเลขอะไรใครใครใครรู้ตัวเปิดพิมพ์ขึ้นมาได้นะ อ่าเก้าสองมันบ่ อ่ะต่อไปสามตัวรัฐบาลจ้ะ สองสี่ชอบมาก สองเก้าสองแปด ก็พอได้ครับได้อยู่สองหกหกสอง สวัสดีคุณพัดดานะครับสองเก้าค่ะ
ไปดูเป็ดปะ
ชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาท่านใดที่มีเลขที่อยู่ในใจนะครับ
ไปดูเป็ดปะป้า
ที่ขึ้นด้วยเลขสองหรือปิดท้ายด้วยเลขสองพิมพ์ขึ้นมาได้ อ่ะมา จ้าแป๊บหนึ่งลูกอ่ะสามตัวรัฐบาลนะครับเลขตัวแรกเลขห้าครับ อ่าเลขตัวแรกเลขห้านะครับ ตัวสุดท้ายครับเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายทีนี้ ห้าสอง สี่ครับ อ่าสามตัวรัฐบาลนะครับห้าสองสี่ สามตัวรัฐบาลห้าสองสี่ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่าง แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่ม นะสนใจเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มโอเคไหม ครับอ่าผมแคปไว้ก่อน